นะครับลูกค้าซื้อไปนะครับแกะกล่องเนาะตู้เซฟ ต้องใช้กุญแจเปิดก่อนนะครับใช้กุญแจเปิดมาครับแล้วก็ด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มมีปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ นี่เป็นตัว ตั้งค่าเพื่อเปลี่ยนรหัสหรือเซฟลายนิ้วมือครับอันนี้ วิธีการเปลี่ยนรหัสนะครับ ให้กดปุ่มสีแดงนะครับ หนึ่งครั้ง จะได้ยินเสียงปิ๊บๆสองครั้งนะครับแล้วก็มากดรหัส ข้างหน้านะครับ พอกดรหัสเสร็จนะครับให้ กดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพื่อยืนยันรหัสตู้เซฟนะครับ นี่ก็ลองล็อกดูนะครับตัวนี้ ก็มากดรหัสเพื่อใช้งานนะครับ มันจะมีไฟสีเขียวนะครับเวลาปลดล็อกนะครับแล้วก็หมุนครับแค่นี้ แล้วก็ต่อไปนะครับเวลาเปลี่ยนรหัส ครั้งใหม่นะครับ ให้กดรีเซ็ต ตัวปุ่มสีแดงนะครับค้างไว้ห้าวินะครับ ครับจะได้ยินเสียงตี๊ดยาวๆนะครับ นี่ก็ รหัสที่ตั้งไว้ก็จะกลับมาสู่เป็นรหัสโรงงานก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับเป็น เป็น หนึ่งถึงหก